السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم آمين. ขอความรักความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮ์ได้โปรดมาประสบกับบรรดาพี่น้องที่ เคารพรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ วะชุกริลละห์ การกล่าว สรรเสริญและรู้คุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็น สิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลาย ด้วยความบริสุทธิ์ใจที่เราจะต้องเอ่ยคำนี้ออกมาในหัวใจของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์ที่พวกเราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาส ใช้ชีวิตอยู่สุขแล้วสุขเล่าสุขแล้วสุขเล่าจนกระทั่งมาถึงวาระถึงวันศุกร์นี้ ถ้าหากว่า เราทั้งหลายได้ให้ความสำคัญ เราทั้งหลายได้รีบเร่งในการที่จะมาปรับ ความเข้าใจ ในส่วนซึ่งที่เป็น บาป ในตลอดระยะเวลาที่ ผ่านมาในหนึ่งสัปดาห์กับอัลลอฮฺตะอาลาในวันนี้ก็คงจะเป็นการดีที่สุดในชีวิตของเราทั้งหลาย เพราะว่า ในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้ที่พวกเราก็ควรจะต้องขวนขวายรีบเร่งกันมา โดยเฉพาะการเข้ามาสู่ในซอบแรกซอบหน้า ได้มีโอกาสมาทำการเตาบะห์สำนึกผิดสารภาพผิดกับอัลลอฮ์ปรับความเข้าใจ ในความรู้สึกของเราระหว่างเรากับอัลลอฮ์ มันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น ในช่วงโอกาสนี้ก็อยากจะได้นำเสนอกับท่านทั้งหลายถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่งในภาวะที่เราได้ประสบอยู่ณทุกวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของโรคระบาด หรือว่าวิกฤตที่เราได้ฝ่าฟันกันมาตลอดระยะเวลาประมาณห้าเดือนด้วยกัน ซึ่งที่เป็นมหันตภัยและภัยรุนแรงที่เกิดขึ้น มีพี่น้องมุสลิมของเราหลากหลายคนที่ได้เสียชีวิตไปอันเนื่องมาจากโรคระบาดก็หลายคน ที่เราได้รับทราบข่าวกันมา ในเรื่องนี้ ได้ มี ความสำคัญที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ในตำราในหนังสือที่เราได้นำประกอบ การเรียนในโรงเรียนก็ได้อธิบายเรื่องนี้เอาไว้เช่นเดียวกัน เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ซะลาซะตุนยะซิมูฮุม อัลลอฮุตะอาลามินอาซาบิลกับริอัชชะฮีดุวัลมุอัซซินุวัลมุตะวัฟฟายะมัลจุมุอะติเอาไลลัลจุมุอะห์ มีสามกลุ่มคนด้วยกัน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงปกป้องพวกเขาจากการถูกอาซาบในกุโบร นี่คือคำมั่นสัญญาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ว่าสามกลุ่มบุคคลนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้เขาได้รับความโหดร้าย ได้รับความทุกข์ทรมานในหลุมฝังศพของเขา เมื่อเขาตายจบชีวิตจากโลกดุนยานี้ไปอยู่ในอาลัมบารซัก กลุ่มคนที่หนึ่งก็คือคนที่ตายชะฮีด คนที่ตายในสภาพที่อยู่ใน สมรภูมิรบเพื่อรักษาศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลา เพื่อสร้างความสูงส่งให้กับกะลิมอชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นี่คือกลุ่มคนแรกแล้วก็คนที่อยู่ในจำพวกตายชะฮีดนี้เดี๋ยวเราได้มีการอธิบายในเรื่องนี้กัน เพราะว่ามันเป็นใจความที่เราต้องการนำเสนอในเรื่องราวเหล่านี้ให้กับ พวกเราทุกคน กลุ่มคนที่สองก็คือมุอัซซินผู้ที่ทำการอาซานเพื่อบอกเวลาทำการละหมาดห้าเวลาให้กับทุกคน ถ้าหากว่าเรามีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะทำการอาซานบอกเวลา เราก็ควรที่จะกระทำ เพราะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นพ้นจากการอาซาบและความทุกข์ในกูโบ และประการที่สามที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้ว่าเขาจะไม่ได้รับการอาซาบในกูโบเลยก็คือบุคคลซึ่งที่เสียชีวิตในวันศุกร์วันนี้ และค่ำคืนของวันศุกร์ก็คือค่ำคืนที่ผ่านมาพฤหัสบดีค่ำลง ซึ่งเราจะเรียกว่าค่ำคืนวันศุกร์ได้นักวิชาการก็มีความเห็นต่างกัน ในสองทัศนะ ทัศนะแรกอาจจะเป็นทัศนะของคนส่วนน้อยที่บอกว่าเราจะเรียกว่าค่ำคืนวันศุกร์เราจะนับตั้งแต่หลัง ละหมาดอัสรีเป็นต้นไป เมื่อเราได้ เวลาของการละหมาด อัสรี นั่นก็คือเข้าสู่ค่ำคืนของวันศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้เวลาอัสรีนั่นเอง หลังจากนั้นเป็นต้นไปนั่นเขาเรียกว่าค่ำคืนวันศุกร์แล้ว แต่ทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่าค่ำคืนวันศุกร์ที่เราจะเรียกว่าคืนวันศุกร์ก็คือหลังตะวันลับขอบฟ้าในวันพฤหัสบดี เราเรียกกันว่าพฤหัสบดีค่ำลงนั่นเอง เมื่อได้เวลาของการละหมาดบอกเวลามักริบ นั่นก็แสดงว่าเข้าสู่ค่ำคืนของวันศุกร์แล้วอันนี้คือทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่ที่ได้บอกเอาไว้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในสิ่งนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าคนกลุ่มที่สามนี้ก็คือ คนที่เขาเสียชีวิตในวันศุกร์ และคนที่เสียชีวิตในค่ำคืนของวันศุกร์ เขาจะได้รับการผ่อนปลนการอาซาบในกุโบรที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมอบให้กับเขานี่คือสามกลุ่มคนที่ท่านนบีได้บอกไว้ว่าเขาจะได้รับการมะซูมจากการอาซาบในกุโบร คนที่หนึ่งก็คือคนตายชะฮีด คนที่สองก็คือมุอัซซินเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคคลซึ่งที่ทำการอาซานไม่ได้หวังการตอบแทนใดๆลิลลาฮิตะอาลาทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา เพื่อบอกเวลาให้คนนั้นเข้าสู่การละหมาด และกลุ่มคนที่สามก็คือบุคคลที่เสียชีวิตในวันศุกร์และค่ำคืนวันศุกร์ ทีนี้ท่านทั้งหลายครับในโอกาสที่ โรค ภัยไข้เจ็บหรือโรคระบาดวะบะที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ เราเห็นพี่น้องของเราได้จบชีวิตกันไป นับร้อยนะครับซึ่งเป็นพี่น้องมุสลิมของเรา มันก็เป็นข่าวดีให้กับชีวิตของบุคคลเหล่านั้น ว่าเขาก็อาจจะได้เข้าไปอยู่ในหมู่มวลของบุคคลซึ่งที่ตายชะฮีด นักวิชาการได้ทำการอธิบาย ว่าคนที่ตายชะฮีดนั้นมันมีชะฮีดอยู่สามกลุ่มคนหรือสามระดับด้วยกัน ลำดับที่หนึ่งหรือว่าระดับที่หนึ่งเขาเรียกว่าชะฮีดอาคิเราะห์ ก็หมายความว่าบุคคลซึ่งที่เขา อยู่บนโลกดุนยาใบนี้หลังจากที่เขาจบชีวิตแล้วจำเป็นที่เราจะต้องทำการ อาบน้ำทำการละหมาดทำการกะฝันแล้วก็ฝังศพเขา นั่นเขาเรียกว่าบุคคลซึ่งที่ตายชะฮีดอาคิเราะห์แปลว่าเวลาตายไปในโลกหน้าอัลลอฮ์จะบันทึกให้เขาอยู่ในกลุ่มคนที่ตายชะฮีดเท่านั้นในโลกอาคิเราะห์ แต่ในโลกดุนยานี้เขาก็ตายหรือจบชีวิตไปในสภาพของคนบุคคลปกติธรรมดาที่เราจะต้องปฏิบัติในสิ่งซึ่งที่เป็นฟัรดูกิฟายะกับเขาในเรื่องของการอาบน้ำกะฝันละหมาดแล้วก็ฝัง กลุ่มคนที่สองเขาเรียกชะฮีดดุนยาแปลว่าอาคิเราะห์เขาจะไม่ได้รับสิทธินี้เขาได้รับเฉพาะโลกดุนยาเท่านั้น นั่นก็คือบุคคลซึ่งที่ตายใน สมรภูมิรบฟีซาบีลิลละห์ในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อปกป้องดินแดนอิสลามในการถูกรุกรานและการถูกขับไล่ แล้วก็เพื่อปกป้องกะลิมอชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ที่เขาทำไปนั้นเขาทำโดยมีเนียตหรือเจตนาอื่น ไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮ์ อาจจะทำไปเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์การเลื่อนตำแหน่ง ในการสู้รบ ในการจัดกองทัพ ในการเป็นผู้นำทัพ ได้มีการเลื่อนตำแหน่งหรือทำไปเพื่อหวังในเรื่องของทรัพย์สินเท่านั้น แต่มันก็เป็นงานที่เขาทำในหนทางของอัลลอฮ์เชกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนถ้าตายในสภาพนี้ เขาจบชีวิตจมกองเลือดที่เขาตายไปในโลกดุนยาใบนี้ อิสลามถือว่าเขาตายชะฮีดดุนยาเท่านั้น ก็หมายความว่าในโลกดุนยานี้เราไม่ต้องปฏิบัติสิ่งใดๆให้กับชีวิตเขาเลยเมื่อเขาจบชีวิตลงไปนำศพร่างของเขาไปฝังในสภาพนั้นเลย ห้ามเป็นที่ฮารอมอีกด้วยซ้ำไป ว่าถ้าหากว่าเราจะไปอาบน้ำให้กับเขา เราจะไปกะฝันเขา เราจะไปละหมาดให้กับเขา ในการละหมาดญะนาซะห์จะไม่มีการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นให้กับเขานอกจากการฝังศพเขาเท่านั้น เพราะอิสลามเราดูเพียงแค่ซอเฮรภายนอกเท่านั้นว่าวันนี้เขาสู้รบและเขาจบชีวิตไปฟีซาบีลิลละห์ แต่ในหัวใจของเขาถ้าหากว่าเขาไม่มีความบริสุทธิ์ใจในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตัดสินว่าในโลกอาคิเราะห์เขาจะไม่ได้รับสิทธินั้นในการตายชะฮีด นี่เขาเรียกชะฮีดดุนยาเท่านั้น ประการที่สามก็คือชะฮีดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ก็คือโลกดุนยาเขาก็มีโอกาสตายชะฮีด โลกอาคิเราะห์เขาก็อยู่ในสภาพของการตายชะฮีดนั่นก็คือบุคคลซึ่งที่ตายในสมรภูมิรบฟีซะบีลิลละห์และเขาก็มีความบริสุทธิ์ใจลิยะลาอีกะลิมะติลละห์ เพื่อนำกะลิมอชะฮาดะห์รักษากะลิมอชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือมีการรบเพื่อปกป้องดินแดนมุสลิม หรืออาณาจักรอิสลามให้พ้นจากการถูกรุกรานถูกกดขี่ในเรื่องของศาสนา บุคคลนี้ถ้าหากว่าเขาจบชีวิตไปในโลกดุนยาเราก็เรียกว่าเขาชะฮีดดุนยา แล้วเมื่อเขาไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็ตัดสินว่าเขานั้นตายชะฮีดในโลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกันนี่เขาเรียกว่าทั้งชะฮีดดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นคนที่ตายชะฮีดนี่ศาสนาอิสลามจะห้ามไม่ให้เราทำการอาบน้ำเขา ไม่ต้องกะฟันเขา ไม่ต้องละหมาดให้กับเขาเพียงแค่นำศพของเขาไปฝังในสภาพอย่างนั้น แล้วในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็จะตัดสินว่าให้เขาตายชะฮีดอาคิเราะห์อีกเขาจะได้รับสถานะไม่ถูกสอบสวนจากพระองค์ นำเขาสู่สวงสวรรค์ไป ขอดุอาว่าให้เรามีโอกาสในการตายชะฮีดอาคิเราะห์แล้วก็ชะฮีดดุนยาวัลอาคิเราะห์ด้วยเถิด ให้เราอยู่ในสองกลุ่มนี้ ทีนี้มันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งพี่น้องครับในโอกาสของโรคระบาดนี่ในโอกาสนี้ ที่มีบุคคลที่จบชีวิตไปด้วยกับโรคระบาดก็ถือว่าเป็นหมู่มวลบุคคลหนึ่งที่เขามีโอกาสในการตายชะฮีดอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน วันนี้แม้ว่าเวลาเขาจบชีวิตนั้นเราปฏิบัติให้กับเขาในเรื่องของการจัดการศพทุกประการ เพราะดุนยาเขาไม่ได้รับสิทธินั้น เราอาบน้ำเรากะฟันเราละหมาดเราฝังศพเขาปกติ แต่เวลาในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์สอบสวนอัลลอฮ์ตัดสินเขาว่าเขาอยู่ในหมู่มวลผู้ที่ตายชะฮีด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามกับบรรดาอัครสาวกซอฮาบะห์ของท่าน ว่าพวกท่านทั้งหลายจะนับอย่างไรว่าประชากรประชาชาติอุมมะห์ของฉันนั้นเป็นบุคคลที่ตายชะฮีด บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เขาก็คือมันกูติลาฟีซาบีลิลละห์คือบุคคลที่ถูกสังหารฆ่าตาย ในหนทางของอัลลอฮ์ในการสู้รบเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ ท่านนบีบอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกท่านทั้งหลายคงนับผิดไปแล้วพลาดไปแล้วในการนับอย่างนี้ ถ้าท่านนับอย่างนี้บุคคลที่ตายชะฮีดในประชาชาติของฉันก็คงจะมีน้อยนิดเพียงเท่านั้น แต่บุคคลที่จะตายชะฮีด ในประชาชาติของฉันมันมีมากกว่านั้นเพราะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาไว้ ทีนี้ในตำรับตำราพี่น้องครับที่เราได้เรียนในสถาบันของเรามีตำราอยู่เล่มหนึ่งที่ได้กล่าวเรื่องนี้เอาไว้ ว่าบุคคลที่จะได้รับโอกาสในการตายชะฮีดเนี่ยมันมีหลายประการซึ่งที่ได้มีการรายงานมาจากในหะดีษหลายริวายะห์การรายงานที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่เขามีโอกาสในการที่จะรับตายชะฮีดในโลกอาคิเราะห์นั้น มีดังต่อไปนี้นะครับในตำราที่เขามีการระบุไว้ ประการที่หนึ่งก็คือบุคคลซึ่งที่เขาถูกฆ่าตายในสภาพที่เขาซอเลม ถูกซอเลม ถูกโกงถูกอาธรรม นี่คือบุคคลหนึ่งเหมือนกันที่เขาตายในสภาพชะฮีดในโลกอาคิเราะห์ อาจเขาจะถูกฆ่าตายในสภาพที่มีคนมาอาธรรมทุจริตเขา โกงเขาขโมยขึ้นบ้านเจ้าของบ้านนอนหลับอยู่เพื่อชิงทรัพย์และเขาก็ถูกฆ่าตายในสภาพที่เขาโดนโจรกรรมหรือว่าชิงทรัพย์ ท่านนบีก็ถือว่าเขานั้นเป็นบุคคลที่ตายชะฮีดอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน โดยที่เขาถูกซอเลม แม้กระทั่งว่าการซอเลมของเขานั้นมีการซอเลมในสภาพของการฆ่าเขาตายก็ตามทั้งๆที่เขาต้องถูกสังหารอยู่แล้ว เช่นบุคคลที่อิสลามตัดสินว่าโทษของเขานั้นคือโทษประหารชีวิตด้วยกับการตัดคอ แต่ผลปรากฏว่าหลังจากลงจัดการในโทษเหล่านี้ผลปรากฏว่าเขาไม่ได้ตายในสภาพที่ถูกตัดคอ แต่อาจจะตายในสภาพอื่นที่การสังหารเขานั้นถูกสังหารด้วยการยิงเป้านี่สมมุติ ทั้งๆที่อิสลามตัดสินว่าเขาต้องถูกฆ่าในสภาพที่ต้องตัดคอแต่เราไม่ได้ตัดคอเขาเรายิงเป้า ก็ถือว่าไปซอเลมไปอาธรรมในสภาพของการสังหารหรือการฆ่าเขา เขาก็ยังได้รับเกียรติในการตายชะฮีดเช่นเดียวกันทั้งๆที่เขาก็สมควรตายอยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งซึ่งที่นักวิชาการนั้นมีความเห็นพ้องแล้วก็ได้มีการระบุในเรื่องราวเหล่านี้ คนต่อมา บุคคลซึ่งที่ตายในสภาพที่จมน้ำตาย แม้ว่าการจมน้ำตายของเขานั้นจะจมด้วยกับสภาพของการมึนเมาก็ตาม เมาแล้วจมน้ำตายแม้จะอยู่ในสภาพนี้ก็ตาม ในหนังสืออัลจาวฮารุลเมาฮุบหน้าสี่สิบสองมีการระบุเรื่องนี้เอาไว้ในการอธิบาย ในเรื่องนี้ อย่างละเอียดพอสมควร ว่าบุคคลที่เขาจมน้ำตายเนี่ยแม้ว่าเขาจะจมในสภาพที่เขาเมาเหล้าแล้วก็เขาก็จมน้ำตาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังจะระบุบอกว่าให้เขานั้นได้มีโอกาสตายชะฮีดด้วยเพราะเขาตายในสภาพที่จมน้ำตายเพราะสาเหตุของการจมน้ำ แต่แตกต่างกัน กับบุคคลอีกประเภทหนึ่งตายจมน้ำเหมือนกันแต่ตายจมน้ำโดยโดยสารเรือในเวลาซึ่งที่มีลมพายุเข้าแล้วมีการถูกเตือนแล้วรับทราบของการมาของลมพายุ ไอ้อย่างนี้จะไม่เข้าข่ายของการตายชะฮีด อย่างเช่นทุกวันนี้มีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกกับชาวประมงว่าห้ามออกเรือห้ามเดินเรือห้ามโดยสารเรือ แต่ก็ยังมีบุคคลบางคนที่จะฝ่าฝืนในเรื่องราวเหล่านี้นำเรือประมงออกหรือว่าโดยสารเรือออกไปในสภาพที่ถูกห้ามว่ามีพายุเข้า หรือมีมรสุมเข้า ก็ยังที่จะฝ่าฝืนในเรื่องราวเหล่านี้และผลปรากฏว่าเรืออับปางเรือแตกกลางทะเลแล้วทุกคนก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะเห็นข่าวการเสียชีวิตบนเครื่องบินเครื่องบินตกตกทะเลแล้วก็จมน้ำตายนี่ตายชะฮีดทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าโดยสารเรือในสภาพซึ่งที่มีลมมรสุมลมพายุที่ถูกเตือนถูกกล่าวไว้แล้วคนอย่างนี้จะไม่ได้รับโอกาสในการตายชะฮีด ประการต่อมาบุคคลซึ่งที่เสียชีวิตตายไปในสภาพที่บ้านพังบ้านถล่มตึกถล่มหรือว่าไฟคลอกตาย นี่ก็คือบุคคลอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับตายชะฮีดในโลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่ามีข่าวออกมาหลายประการว่ามีการ ถูกไฟคลอกบ้างไฟไหม้บ้านบ้าง นะเกิดเพลิงไหม้ในตึกรามบ้านช่องหรือว่าในรถยนต์รถโดยสารก็ตาม นี่คือบุคคลที่ถ้าหากว่าเขาเสียชีวิตไปในสภาพนั้นเสียชีวิตในสภาพที่ตายชะฮีดทั้งหมด และประการต่อมาก็คือบุคคลซึ่งที่ตายในสภาพที่อยู่ต่างถิ่นแม้ว่าการไปตายในต่างที่ต่างถิ่นในไม่ใช่ภูมิลำเนาของเขานั้นเขาไปในสภาพที่ ดะรอกอก็คือไปในสภาพที่เป็นบาปก็ตาม หนีภัยไป ในสภาพที่การหนีภัยไปต่างๆนั้นก็คือหนีอันตรายที่จะเกิดไปกับตัวเอง หนีไปกบดาน หนีไปจนกระทั่งว่าไม่ได้กลับภูมิลำเนาบ้านเกิดแล้วไปตายในต่างถิ่นท่านนบีก็ยังบอกว่าเขาได้รับเกียรติในการตายชะฮีดเช่นเดียวกัน ประการต่อมาก็คือบุคคลซึ่งที่ตายในสภาพของการหาวิชาความรู้ เขากำลังเรียนเขากำลังหาความรู้ แม้ว่าเขาจะตายอยู่บนที่นอนเขานอนตายบนที่นอนตายก็ตาม แล้วเขาไม่ได้ตายในสภาพที่เขาเปิดตำรา เขาศึกษาหาความรู้เขากำลังพักผ่อนเขากำลังกินข้าวเขากำลังอาบน้ำ แล้วเขาก็เสียชีวิตในสภาพที่เขาอยู่ในสถานภาพของการเป็นนักเรียนที่หาความรู้ศาสนา ท่านนบีก็บอกว่านี่คืออีกสภาพหนึ่งของคนที่ตายชะฮีดอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะตัดสินในวันกิยามะห์ว่านี่คือบุคคลที่ตายชะฮีดในกลุ่มเดียวกันก็คือหนึ่งในบรรดาชูฮะดะห์ ประการต่อมาก็คือบุคคลซึ่งที่ตายในสภาพที่ dan orang mati sakit parut ก็คือบุคคลซึ่งที่ตายในสภาพที่เจ็บทางด้านในท้อง โรคในท้องไม่ว่าโรคในท้องนั้นจะเป็นโรคอะไรก็ตาม แล้วเขาก็จบชีวิตด้วยกับโรคนั้นที่โรคที่เกี่ยวกับท้อง เพราะตับไตไส้พุงของเรานี่มีหลายอวัยวะเหลือเกินที่มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้เราเสียชีวิตได้ ท่านนบีก็ยังสัญญาว่าใครก็ตามที่ตายด้วยกโรคราวเหล่านี้ก็คือตายชะฮีดอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน คนต่อมานี่ก็คือบุคคลที่อยู่ในวิกฤตสถานการณ์ปัจจุบัน ก็คือบุคคลซึ่งที่ตายด้วยกับโรคระบาดหรือโรคตออูนกาฬโรค ถ้าหากว่ามีโรคระบาดหรือว่าโรคตออูน โรคกาฬโรคที่เกิดขึ้นในสังคมหรือในประเทศในบ้านเมือง และเขาก็จบชีวิตด้วยกับโรคราวเหล่านั้น ถือว่าเขาตายชะฮีด และมีหนำซ้ำยังไม่พอนะครับยังมีรายงานที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้อีกว่า แม้ว่าเขาตายในสภาพที่โรคอื่นแต่อยู่ในภาวะที่โรคระบาดกำลังเกิดก็ตาม เช่นณปัจจุบันนี้กำลังมีโรคระบาดโรคนี้อยู่ แต่บังเอิญว่ามีคนที่จบชีวิตในภาวะช่วงเวลาของโรคระบาดนั้นแต่ไม่ได้เสียชีวิตด้วยโรคระบาด แต่เขาจบชีวิตในช่วงเวลาของโรคระบาดแต่จบชีวิตด้วยโรคอื่นก็ตาม ท่านนบีก็ยังให้โอกาสว่านี่คือเขาตายชะฮีดในอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน และประการสุดท้ายนะครับที่ได้บอกเอาไว้ก็คือ คนซึ่งที่ตายในสภาวะโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า แล้วโรคซึมเศร้าที่เขาจบชีวิตไปเนี่ยเขาเรียกโรคอาชิกในภาษาอาหรับ อาชิกก็คือคนตรอมใจตายที่เราเรียกกัน คิดถึงลูกคิดถึงภรรยาคิดถึงคนที่เขารัก แต่เขาไม่สามารถที่จะไปพบเจอไปหาบุคคลที่เขารักได้ จนกระทั่งเขาเกิดโรคซึมเศร้าขึ้นมา แล้วเมื่อเขาเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาและเขาก็ตรอมใจตายในสภาพนั้น คนนี้ก็ยังได้รับเกียรติได้รับโอกาสในการตายชะฮีดเช่นเดียวกัน แต่มีเงื่อนไขนะครับในเรื่องนี้ว่าคนที่ตรอมใจตายที่คิดถึงคนนั้นคนที่ถูกคิดถึงนั้น จะต้องไม่ใช่บุคคลที่นำภาวะไปสู่การทำมะซียะห์ระหว่างเขากับกันและกัน ยกตัวอย่างเช่นคิดถึงแฟนอย่างเงี้ย แล้วก็จบชีวิตเพราะศาสนาอิสลามคำนึงว่าถ้าหากว่าเขาคุลวะก็คืออยู่ตามลำพังสองต่อสองนั้นมันเป็นมะซียะห์เป็นบาป ใครก็ตามที่อยู่สองต่อสองและเป็นมะซียะห์เป็นบาปถ้าฝ่ายหนึ่งไปคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งแล้วตรอมใจตายศาสนาจะไม่คิดว่านี่คือการตายชะฮีดอาคิเราะห์ มันมีเงื่อนไขอยู่ แล้วหลังจากที่เขาตายชะฮีดในสภาพที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือตรอมใจตายแล้วเนี่ย ศาสนาก็ยังกำหนดเงื่อนไขประการสุดท้ายอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ห้ามประกาศบอกว่าคนนี้ตายในสภาพที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือตรอมใจตาย ไม่บอกให้กับผู้ผู้คนทั้งหลายรู้ว่าเขาตายในสภาพโรคนี้ เขาอาจจะคิดถึงลูกของเขาคิดถึงภรรยาของเขาคิดถึงสามีของเขาที่อยู่ต่างแดนกินข้าวไม่ได้ซึมเศร้าแล้วก็ตรอมใจตายในสภาพอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อเขาจบชีวิตไปแล้วก็อย่าได้ประกาศบอกข่าวว่าเขาจบชีวิตด้วยกับโรคนี้เพราะพวกเราจะถามกันว่าเขาตายเป็นอะไร คนที่เป็นญาติของผู้ตายก็จะปิดเรื่องนี้ไม่บอกกับใครนั่นเขามีโอกาสในการตายชะฮีดอาคิเราะห์เช่นเดียวกันในตำราหนังสือเล่มนี้ได้ระบุเอาไว้อย่างนั้นซึ่งนำรายงานมาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับนี่คือโอกาสในการเป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าการที่เราเกิดมาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เราได้รับสิทธิ์ได้รับโอกาสเยอะเหลือเกิน แม้กระทั่งวาระสุดท้ายของการตายของคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนชั่วที่สุดแต่ทำไมเขาได้รับโอกาสดีที่สุดมากกว่าประชาชาติอื่นๆในฐานะที่เราเกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าเรามีโอกาสในการตายชะฮีดอาคิเราะห์ โลกดุนยานี้เราไม่มีโอกาสในการตายชะฮีด เขายังไม่นับว่าเราตายชะฮีด เราจะต้องถูกปฏิบัติกับศพของเราสี่ประการจนครบถ้วนสมบูรณ์มีการอาบน้ำกะฟันละหมาดฝัง แต่เวลาไปในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะเรียกหมู่มวลคนชูฮะดะห์คนที่ตายชะฮีดให้ลุกขึ้นยืน เราจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ลุกขึ้นยืนขึ้นมาและเราก็บอกกับอัลลอฮ์ว่าฉันตายสภาพชะฮีดเพราะนบีได้สัญญากับฉันเอาไว้แล้วอัลลอฮ์จะไม่มีการสอบสวนใดๆกับชีวิตของบุคคลเหล่านี้และให้เขาก้าวเปิดประตูสวรรค์เข้าไปอย่างได้ง่ายดาย นี่คือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพียงเพื่อจะบอกกับพวกเราท่านทั้งหลายว่าในภาวะโรคระบาดเรื่องราวอย่างนี้นี่มันเกิดขึ้นนี่ มันอาจจะเป็นเรื่องของเนียมะห์ ความโปรดปรานของอัลลอฮฺตะอาลากับใครบางคนที่อาจไม่ใช่นิกมะการลงโทษหรือการแก้แค้นใดๆทั้งสิ้น แต่มันเป็นโอกาสและประตูแห่งโอกาสที่จะเปิดให้กับคนบางคนให้เขามีโอกาสในการตายชะฮีดอาคิเราะห์เช่นเช่นเดียวกันนี่คืออีกมุมมองหนึ่งที่นักวิชาการอิสลามกำลังมองอยู่ณปัจจุบันนี้ว่า พวกเราอาจจะไม่มีโอกาสได้รับคุณงามความดีหลังจากจบชีวิตจากโลกดุนยานี้ไป แต่วันนี้โอกาสของคนบางคนเขาก็มาถึงแล้วมันไม่ใช่วิกฤต แต่มันเป็นโอกาสสำหรับใครบางคนว่าเขาได้มีโอกาสตายในสภาพโรควะบะโรคระบาดหรือตออูน แล้วเขาก็ได้ตายชะฮีดอาคิเราะห์เช่นเดียวกันวัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์